สวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง ตู้เสียงกลางนะครับตัวนี้เป็นตู้ 12 นิ้วนะครับ TSL M 112นะครับ ตัวนี้พร้อมประกอบ กำลัง ใส่สายนะครับ ตัวนี้ลงดอกเป็นของโกโบรินะครับ 12 นิ้ว เซตนี้4ใบนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาเบิงโตเสียงแหลมนะครับ เบิงปากเสียงแหลมของตู้ ปกตินะครับปกตินี่คือตัวตู้นะครับ นี่ก็สิค้ำประมาณนี้นะครับ รับประกันความแข็งแรงนะครับมีการค้ำยัน นะครับ ตัวนี้เลือกเป็นพอร์ตลมด้านล่างนะครับ บางตัวก็จะเป็นพอร์ตลมด้านหัว นะครับแล้วแต่ดีไซน์ของ แต่ละตู้นะครับผม ตัวนี้สามารถใส่ปากแหลม ไลอาเล่ตัวนี้ได้นะครับ ใส่ปากแหลมไลอาเล่ตัวนี้ได้ ใส่ละปากอีหลีมันอยู่ใส่หรอ
ปากน้อยบ่ปากแต่
แล้วตัวนี้ มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ มีอะแดปเตอร์ให้ใส่กรณีลูกค้าอยากใส่ เป็นแหลม ปากรุ่นอื่นนะครับ กรณีลูกค้าอยากใส่ปากเป็นแหลมรุ่นอื่นเฮาก็สิมี อะแดปเตอร์ในถ้าสิใส่นะครับก็ต้องสั่งแจ้งมานะครับเฮาทางเฮาก็สิเฮ็ดให้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลูกค้าสิใส่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นเบอร์ใด CC บ่
เงิน
เฮาก็สิ ตัดปากอะแดปเตอร์ให้นะครับ ก็เอา เสียงแหลมลงได้เลย ประมาณนี้นะครับนี่คือประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ ในอนาคต กรณีที่ ลูกค้านะครับ อยากเปลี่ยนปากเสียงแหลม จากตัวนี้นะครับ มาเป็นปากไลอาเล่ ธรรมดานะครับเราก็สามารถ เอาตัวนี้ออกได้นะครับใส่น็อตขันไว้นะครับแล้วก็สามารถลง ปาก ไลอาเล่ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ กลางแหลม นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวมันบ่เคียง ประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ บ่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงนะครับ ไม้เป็นไม้เกรด A นะครับ ใส่ไม้ภูเขาเกรด A เท่านั้นนะครับ ครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแขวน ปรับได้ทั้งหมด 7 องศานะครับ ตัวนี้ปรับได้ 7 องศา ข้างหลังก็จะเป็นเพจลบหลุม เพจลบฝนม้วนเพจลบหลุมบ่ผิดเพจลบฝนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดสายไว้ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สะดวกในการใส่งานครับ
โอ้
ประมาณนี้นะครับผม
เอามาโหลดเอาหยาบๆ
เบอร์60
60
60 40ก็ได้ 40ก็ได้
เอาละเอา60
ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น PS 12 ตัวนี้เป็น rack power นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ตาม ID Line ที่ผมขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สักก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ตัว rack ไฟวิ่งนะครับ จุดไฟวิ่งพร้อม rack นะครับ จะเป็นประมาณไหนนะครับ สวัสดีครับ